เอ็นตุ๋นชิ้นโตๆนุ่มๆเด้งๆแบบนี้เลยครับทุกคนครับวันนี้เราอยู่กันที่ก๋วยเตี๋ยวเรือนายทรัพย์จังหวัดนครสวรรค์ฮะนี่ครับบรรยากาศหน้าร้านเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าฮะร้านนี้เขาก็จะมีทั้งหมูและก็เนื้อครับ แล้วก็สั่งมาแล้วฮะอันนี้เป็นโอเลี้ยงกับน้ำลำไยครับแล้วก็มาแล้วครับเป็นเล็กหมูรวมฮะกับแห้งเนื้อรวมนะครับ แล้วดูสีสันจากพริกที่เขาใส่ให้มาฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มมาที่เนื้อตุ๋นชิ้นนี้กันก่อนเลยครับก็ต้องบอกว่าเนื้อเขาก็ตุ๋นมาได้นุ่มกำลังดีเลยฮะทุกคนแล้วก็คำถัดไปฮะต่อด้วยผ้าขี้ริ้วฮะชิ้นแบบนี้เลยกรึบดีจังเลยทุกคน ส่วนเส้นนะของเราเป็นเล็กแห้งนะเส้นเขาก็ลวกมากำลังดีเลยทุกคนแล้วที่สำคัญฮะดูร้านนี้เขาใส่ลิ้นมาด้วยทุกคนดูลิ้น แล้วลิ้นเขาเนี่ยต้องบอกว่านุ่มมากแทบแบบไม่ต้องเคี้ยวเลยฮะทุกคนฮ่าต้องบอกว่าถูกใจเลยฮะแห้งหมดไปฮะมาต่อเลยข้าวเปล่าหนึ่งชามพร้อมกับเกาเหลาเนื้อรวมแบบนี้แล้วเมื่อกี้ลืมบอกเล็กแห้งนี่เราไม่ปรุงเลยนะทุกคนส่วนเกาเหลานี่เดี๋ยวชิมน้ำมันฮะน้ำก็หอมกำลังดีเลยฮะลุยต่อเลยด้วยตับกับผักอย่างนี้เลยฮะใส่แล้วก็ตักข้าวเต็มคำเต็มปากอย่างนี้ฮะคำโตๆกันไปเลยโอ้ยฟินจริงๆฮะแล้วก็กินต่อด้วยเนี่ยเราชอบมากนะฮะเนื้อตุ๋นที่เขาตุ๋นมาเนี่ยมันเด้งแล้วก็นุ่มพอได้เคี้ยวนิดๆแต่เหมือนมันแบบฟินนะละลายในปากเลยทุกคน ร้านนี้มันเป็นอีกหนึ่งร้านเลยนะที่แบบใครที่เป็นแบบสายก๋วยเตี๋ยวหรือสายเนื้อแบบนี้ฮะพลาดไม่ได้ฮะส่วนชิ้นนี้ก็จะเป็นเนื้อติดเอ็นติดมันฮะทุกคนโอ้ยอร่อยฮะนครสวรรค์ฮะร้านนี้ใครผ่านก็ลองแวะมาชิมกันดูนะครับ